วันนี้เราจะมาเพ้นดอกให้ดูนะคะกับสีแคทอายนะคะ นี่เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ก็เตรียมสีแคทอายนะคะ ใครอยากได้สีอะไร แล้วก็แม่เหล็กนะคะ วันนี้พี่ไก่จะใช้พู่กันตัวนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะเพ้นอีกสีหนึ่งนะคะ คือสีเขียว เริ่มเพ้นดอกก่อนเลยนะคะ พอเพ้นดอกเสร็จเราก็ใช้ตัวแม่เหล็กนะคะ ดึงเงาเขานะคะ เราก็ดูนะคะว่าเราจะให้เงาเขาเกิดทางข้างไหน ทางกลีบดอกด้านข้างไหนนะคะ
เทคโนโลยีใหม่ Seamless Fit เนียนสบาย
เสร็จแล้วเราก็เข้าไป น็อกเขาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือเข้าไปอบเขาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็เพ้นกลีบที่2นะคะ
สิว Oxycure Body Acne Spray แค่ฉีด รอยสิวแลดูจางลง หลังดูเรียบเนียน สเปรย์ฉีดหลัง Oxycure บอกลาสิวเพื่อ
แล้วก็ดึงแคทอายเขาอีกค่ะ ดูนะคะว่ามุมเราต้องการจะให้แสงเงาไปทางไหน พอเราดึงแสงเงาก็เสร็จแล้วก็อบอีกรอบนะคะ เข้าไปน็อกเขา ไม่ต้องนานนะคะ แล้วก็ออกมาได้เลย เพ้นกลีบที่3นะคะ ดึงเงาเขาค่ะ เราก็ดูนะคะว่าเราจะดึงเงาเขาข้างไหน ถ้าเราชอบแล้วปุ๊บเราก็เอาเข้าไปน็อกเขาเหมือนเดิม
ทำไมปูถึงเลือก
แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องนาน เพ้นกลีบที่4
0% fat พร้อม plus L-Carnitine Fiber และความอร่อย Dutch Mill Life Plus 0% fat
ดึงเงาเหมือนเดิมค่ะ
ใสแบบไม่มีฟองเพื่อผิวบอบบางแพ้ง่าย
ต้องการจะให้เงาเข้าไปทางไหนนะคะ
อย่างเป็นธรรมชาติด้วย
แล้วก็เข้าไปอบแป๊บหนึ่ง
3 ปีซ้อน
เพ้นกลีบที่5 เห็นไหมคะ พี่ไก่จะใช้เวลาอบเขา ไม่นานนะคะ โอเค ดึงเงาค่ะ นี่ แล้วก็เข้าไปอบนะคะ ทีนี้ก็จะใช้พู่กันลากเส้นนะคะ ตัดเส้นดำ
โยโย่บับเบิ้ลยาย่าขอแนะนำ อร่อยไม่เหมือนใคร โยโย่บับเบิ้ลได้ feel ผลไม้ กับ ปุ๊บ องุ่นองุ่นโยโย่บับเบิ้ลได้ใจยาย่าเต็มเต็มยูไนเต็ดฟู้ด
กิจกรรมแน่นแต่ก็ได้หมดถ้าสดชื่นเพราะลุยใช้แป้งเย็นโปรเทคใหม่ด้วยเมนทอลแคปซูลระเบิดความเย็นอีกครั้งเมื่อเหงื่อออกสดชื่นต่อเนื่องยาวนานใหม่โปรเทคเมนทอลแคปซูล ให้พื้นที่เพียงฝ่ามือ ปกป้องดูแลคนที่คุณรักให้ดีที่สุด Give a Helping Hand รับส่วนลด 10%กับยาที่ร่วมรายการ สอบถามเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการทั่วประเทศถึง 31 มีนาคมนี้
มลภาวะอาจนำเชื้อโรคสู่ผิว ลีเบรนสู่วิถีใหม่ เดตอออนเซนปกป้องมั่นใจ มีฮาชิมิสึและเชียบัตเตอร์ สูตรที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ดูสุขภาพดี ใหม่เดตอออนเซน
ทำให้แนบเนียนอย่ารีบร้อน ปืนต้องรู้จักเวลาที่เหมาะสม
ร้อนไฟหมดเลยเฮีย พอได้ยายซาเนี่ย ดีขึ้นเลยอ่ะ เองไม่ได้มาจากไหนอ่ะ
พี่เองเขาจัดยามาให้ ในยานั่นมันมีอะไรบ้างอะซอ
พี่กำนันใจเย็นๆนะพี่
ใส่เกสรก็เสร็จนะคะ ใครอยากจะใส่เป็น glitter อันนี้ก็เข้าไปอบเขาแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
ตามรอยละครกับกิจกรรมจากรถไฟไปชุมแสงกับกรงกรรมเพียงถ่ายรูปติดกับหน้าจอตอนละครออกอากาศ
เกสรนะคะ ใครอยากจะใส่เป็นตัว glitter ก็ได้
เพราะอะไร โพสต์ลง Facebook Instagram และ Twitter พร้อมแฮชแท็กจากรถไฟไปชุมแสงกับกรงกรรม ภาพและข้อความที่โดนใจ จะได้รับคัดเลือกไปนั่งรถไฟตามรอยละครและทำกิจกรรมกับสี่หนุ่มลูกชายบ้านแม่ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
นี่เห็นไหมคะ เข้าไปอบเขาแป๊บหนึ่ง
กิฟฟารีนไฮ เชื้อโรคไฮยาลูรอนจากเยอรมนี แสนยานุภาพแห่งความเด้ง ดูใส เนียน กิฟฟารีนไฮยา อาวุธลับของอ้ำ
Mazda CX-5
นี่แค่นี้ก็เสร็จค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราก็อบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเคลือบงานกันนะคะ ใครอยากจะเล่นสีอะไรก็เล่นได้เลยนะคะ โดยที่ใช้สีแคทอายนะคะ บางคนตอนนี้ก็จะไปทำเป็นรูปหมี พี่หมีนะคะ แต่อันนี้พี่ไก่จะ มาทำเป็น ดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะ โดยที่ว่าเราใช้สีแคทอายนะคะ
มองหน้าหมอจ้ะ
นี่ แล้วก็อันเมื่อกี้นี้ค่ะ เสร็จแล้ว
พวกเองรีบไปดูแลผู้ไข้ก่อนไป ได้